TataTitiToto ตาตาไดโนอ่อนหวาน ตีตีไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกัน TataTitiToto ไดโนมหัศจรรย์
ตอนเด็กไม่กินผัก
เช้าวันนี้TataTitiToto มาเล่นกับเพื่อนๆในทาวแลนด์อีกแล้ว
รับบอลนะตีตี้
เตะมาเลยเจมส์ พี่โตโต้รับนะ
ฮ่าฮ่าพี่จะโชว์ลีลายิงประตูให้ดู อึ๊บ อ้า
โอ้โหฮอปไวจริงๆ
เอาล่ะมากินอาหารเช้ากันได้แล้ว
ไปสิ
ของฮอปอยู่ในถ้วยนะ
ขอบคุณมากเลยเจน
TataTitiToto ชอบกินผักแม่เลยจัดผักให้เต็มที่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรามาจัดอาหารให้ครบห้าหมู่กันไหมเจน
เอาสิหมู่แรกก็คือแป้งอาหารพวกแป้งอยู่ไหนนะ ฉันว่าต้องเป็นข้าวหรือขนมปัง
หมู่ที่สองคือโปรตีน อาหารแบบไหนถึงให้โปรตีนนะ อ๋อ เนื้อสัตว์กับไข่นี่เอง
หมู่ที่สามคือไขมัน ไขมันอยู่ไหนนะ เจอแล้ว พวกเนื้อสัตว์ติดมันและน้ำมันนี่เอง
หมู่ที่สี่คือเกลือแร่ ส่วนใหญ่จะอยู่ในผักและผลไม้
หมู่ที่ห้าคือวิตามิน น่าจะอยู่ในผักและผลไม้เหมือนกัน จัดครบห้าหมู่แล้ว
โอ้ยห้าหมู่อะไรให้ยุ่งยาก ขอแค่ขนมปังทาเนยกับไส้กรอกก็พอ แล้วผักเต็มจานแบบเนี้ยใครจะกินหมด TataTitiToto มาแบ่งไปเลย
เจมส์ต้องกินผักในจานให้หมดจ้ะ
ผมไม่อยากกิน ผักมันเหม็นเขียว
ใจเย็นๆเจมส์ผักนะให้ทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่จะทำให้เจมส์เติบโตแข็งแรงนะ
เจมส์ก็รีบๆเคี้ยวรีบกลืนจะได้ไม่เหม็นเขียว
ไม่ คนไม่ชอบผักก็มาบังคับให้ชอบอยู่ได้
ถ้าเจมส์ไม่กินผักเจมส์ก็จะไม่แข็งแรงแม่ก็จะไม่อนุญาตให้ไปเล่นสเก็ตบอร์ดหรือเตะฟุตบอล
กินก็ได้
กินผักหมดแล้วก็ต้องจัดการไข่และนมให้หมดด้วย
ผมขอไปห้องน้ำนะครับ
กินผักหมดแล้วเหรอเจมส์
หมดแล้วดูสิ
เจมเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ถามทำไมหรอ
ก็ฉันมองเข้ามาในบ้านเห็นเจมไปอ้วกที่ถังขยะ
หืมเจ้ากระต่ายปากมาก
อ๋อนี่เจมส์แอบไปคายผักทิ้งลงถังขยะเหรอ
ผมตั้งใจว่าจะกินให้หมดแต่กลิ่นมันเหม็นเขียวผมก็เลยอ้วก
งั้นเจมส์ก็ต้องตักผักไปกินอีกรอบจ้า
โอ้ยเดี๋ยวแกเจอดีแน่ฮอป
ฮอปเป็นห่วงเจมส์ถึงได้เข้ามาบอกฮอปทำดีมากจ้ะแล้วถ้าเจมส์แกล้งฮอปฮอปก็ต้องมาบอกแม่นะจ๊ะ
ครับไปละ
เอาละกินได้แล้วเจมส์
ตาต้ากินอิ่มแล้ว
พี่ก็อิ่มเหมือนกัน
พี่ก็อิ่มด้วยผักผลไม้สดอร่อยมากครับแม่
TataTitiToto กินอิ่มแล้วก็ไปวิ่งเล่นได้จ้ะส่วนเจมส์ต้องกินผักกินไข่และดื่มนมให้หมดก่อนเจมส์ตั้งใจกินแป๊บเดียวก็หมดเดี๋ยวเราไปรอที่สนามนะ
โอ้ยกินก็ได้
ผักมีประโยชน์ต่อร่างกายถ้าไม่กินผักน้องๆก็จะไม่เติบโตไม่แข็งแรงและไม่เฉลียวฉลาดนะครับ